ดวันพฤหัสดวงสัปดาห์หน้านะคะวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก กุมภานะคะการงานการงานไพ่ใบนี้คือฉลองเนาะ การงานการเรียนคือเรื่องเดียวกันลูกนะอ่ะการงานการเรียนคือเรื่องเดียวกันมันเป็นไพ่ฉลองนั่นหมายความว่าแสดงว่ามีเรื่องดีๆเกี่ยวกับงานมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับเรียนนะคะเออและไพ่ใบนี้คือการพบปะผู้คนการเจอผู้คนการเข้าสังคมนะคะเออเข้าสังคมใหม่ๆ เออ ได้มี connection เพิ่ม สำหรับงานเนาะเออได้มี connection เพิ่มใครที่ว่างงานรองานมีโอกาสได้งานนะคะสัปดาห์หน้านะคะได้มี connection เพิ่มอ่ะใครใครเรื่องเรียนเรื่องเรียนมีเรื่องดีแน่นอนนะคะย้ายโรงเรียนเปลี่ยนโรงเรียนก็ได้นะคะเออนะ ต่อมา เรื่องการเงินเป็นไง การเงินใบนี้มันเป็นไพ่ การเดินทางเนาะจริงๆอ่ะเป็นไพ่ใบนี้บอกถึงความสามารถ ความเก่งความสามารถ ทำอะไรได้หลายๆอย่างพอมันตกเรื่องการเงินสิ่งหนึ่งที่มองเฮ้ยเราเป็นคนที่ขยันหาเงินเหมือนกันเนาะ เออแต่ว่ามันจะเข้ามามากน้อยแค่ไหน ก็ยังไม่แน่ชัดด้วยซ้ำนะเพราะหน้าไพ่ใบนี้คือ หาเก่ง หาเก่งหาหลายทางด้วยไม่ใช่ทางเดียว นะหาเก่งคนวันพฤหัส นะคะ มองแง่มองแง่บวกแง่ดีเงินเข้าหลายทางก็ได้แต่ด้วยหน้าไพ่ไม่ใช่ไพ่เงินเนาะมองว่าหามากกว่า นะคะมองว่าหามากกว่า ต่อมา เอ่อ งานเงินความรัก ความรักเหรอความรักเป็นไพ่นี้ว่ะ <laughs> จะลงทุนอะไรเกี่ยวกับความรักเหรอจ๊ะ สายเปย์ก็มาสายเปย์ก็มานะความรักเนี่ยเออสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะสายเปย์ก็มาสิ่งหนึ่งที่มองเรื่องความรักนะคะ อ่าคนโสดนะคนโสดมีคุยไม่ซ้ำนะบอกเลยนะคุยคุย คุยคุยแล้วก็อาจจะจบผ่านไปหรือได้คุยต่อเรื่อยๆนะคะ มีความสุขกับการคุยคุยไป ถ้าเป็นคนที่มีชีวิตคู่ครอบครัวมีแฟนแล้วนะคะใบนี้คือการ คิดอยากจะสร้าง หรืออยากจะทำอะไรเพื่อครอบครัวนี่คือการต่อยอดนะใบนี้คือการต่อยอดเพราะฉะนั้นคือเรา เรามองในเรื่องของฐานะ เรามองในเรื่องของรายได้ในครอบครัวคือเฮ้ยเราจะลงทุนทำอะไรเพื่อครอบครัวดีเป็นแบบนี้ไปนะคะคนละเรื่องเลยเห็นไหม ต่อมา สุขภาพสุขภาพใบนี้นะคะระวังเรื่อง ไมเกรน นะคะ ใบนี้คือความไม่แน่ชัดความลังเลโลเลเนาะมันเลยมองไปที่สมองนะคะเพราะฉะนั้น ระวังเรื่องสุขภาพ หัว ไมเกรนนะคะปวดหัวนะคะนิดนึงนะใบนี้นะอ่า โอ้ชัดเจนที่บทสรุปด้วยนะชัดเจนที่บทสรุปเกี่ยวกับไมเกรนแน่นอนนะคะ เออเรื่องการปวดหัวอย่างรุนแรงนะ นะคะเรื่องเกี่ยวกับระบบประสาทเส้นสมองอะไรพวกนี้นะคะต้องระมัดระวังอย่าไปเครียดเยอะอย่าไปคิดเยอะ บทสรุปพ่อว่าไงบทสรุปพ่อใบนี้ใบนี้เขาเรียกว่าเหมือนคนปิดทองหลังพระทำคุณคนไม่ขึ้นแต่เป็นไพ่เงินถือว่าดีถ้ามองเรื่องการเงินเงินอ่ะมีเข้ามาแต่ได้ไม่มากแค่นั้นเองนะคะอ่าอีกแง่หนึ่งอีกแง่หนึ่งคือในเรื่องของถ้ามองถ้ามองเรื่องอื่นๆภาพรวมอ่ะมันคือการ ทำคุณคนไม่ขึ้นหรือทำอะไรก็ไม่โดดเด่นไม่เตะตามไม่เข่าตากรรมการนะคะเป็นลักษณะนี้นะคะต่อมาบทสรุปปู่ใบนี้คือฤาษีพระเกศการคิดต่อยอดนะคะหรือการคิดอะไรที่มันแปลกใหม่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องทำอะไรที่มันทันสมัยดีงามนะคะอ่านะทีนี้พอมาแตะที่ การงานการงานเฮ้ย งานเนี่ยโอเคนะเรื่องงานเรื่องเรียนเนี่ยเออ ได้ทำอะไรที่ใหม่ๆใครเออใครได้รองานใหม่ได้ได้งานใหม่จริงนะ ได้งานใหม่จริงนะแต่การเงินเรียกว่าอะไรนะเงินเดือนอาจจะแบบไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่เงินเดือนอาจจะยังไม่ถูกใจเท่าไหร่นะคะแล้วก็งานจริงงานเราทำโอเคนะแต่ผลงานไม่โดดเด่น ผลงานไม่ค่อยโดดเด่น เจ้านายไม่ค่อยสนนะคะแต่ถือว่าดีนะไพ่ฉลองไพ่เจอผู้คนแล้วก็ไพ่เป็นนะคะ ต่อมานะคะ โอ๊ย คืนนี้ฝนตกหนักแน่เลยคันจมูกไม่เลิกลา ต่อมาแปะมาเรื่องการเงินการเงินอ่ะมีเงินเข้าจริงด้วยไพ่เงินออกเนาะ พวกคิดต่อยอดพวกขายออนไลน์เออ อ่าอะไรคุณจะบอกหวยออนไลน์เหรอเออมันจะเข้าทางเกินไปไหมเออได้นะได้นะเงินเข้านะในสัปดาห์หน้านะเข้าหลายทางด้วยนิดๆหน่อยๆนะคะถือว่าโอเคนะการเงินไม่ติดขัดนะแปะมาเรื่อง ความรักความรักเนี่ยคนโสดคุยคุยไปเหอะนะคุยคุยจะต่อยอดจะพัฒนาจะยังไงก็ได้แต่ว่ายังก็ยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคนโสดเนาะแต่ถ้าเป็นถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วสิ่งที่เราจะทำเพื่อครอบครัวอะไรหลายๆอย่างไปทางที่ดีนะจ๊ะเออเขาเรียกว่าเหมือนทำกิจการให้กับที่บ้านอะไรเงี้ยเออ ทำอะไรให้กับครอบครัวที่บ้านโอเคนะ แปะเข้ามาเรื่อง สุขภาพมันชัดเจนเนาะอันนี้คือธาตุดินก้อนเนื้อ ระวังลิ่มเลือดในสมองนะเออ แล้วอันนี้คือพระเกศพระเกศคือเกี่ยวกับด้านหัวอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง นะคะ เออก็ต้องระวังนะคะโรคระบบสมอง อ่าอะไรระบบเส้นประสาทในสมองอะไมเกรนปวดหัวหรือว่าพวกเนี้ยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยไปหาหมอนะไปหาแพทย์นะคะไปหาแพทย์นะคะขอให้โชคดีสำหรับคนเกิดวันพฤหัส